สำหรับในเรื่องของพืชเนี่ยอย่างน้อยนะคะคืออาจจะไม่ได้ลงลึกวิชาการมากแต่อยากให้ทุกคนได้ทราบนะคะคร่าวๆนะคะว่า ไฟโตเคมิคอลเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันก็หลีกไม่พ้นที่เราจะต้องรับทราบตรงนี้นะคะว่าคือสารพฤกษเคมีหรือสารเคมีตามธรรมชาติที่เราพบในพืชนะคะผักและผลไม้ไฟโตภาษาอังกฤษก็แปลว่าพืชนะคะส่วนคำว่า chemical ก็แปลว่าสารเคมีนั่นเองรวมกันก็เราเรียกว่าอินทรียสารจากพืชนะคะแล้วก็คำคำนี้ถูกเรียกใหม่ว่าเป็น phytonutrient ก็คือสารอาหารนั่นเองแล้วเดี๋ยวจะมาดูสไลด์ต่อไปว่าเอ๊ะทำไมถึงมาพูดถึงคำว่า phyto นะคะ ไฟโตเคมิคอลนะคะซึ่ง ไฟโตเคมิคอล หรือ phytonutrient เนี่ยมันจะเป็นสารประกอบตามธรรมชาตินะคะซึ่งร่างกายของคนเราไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ นะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องได้รับจากภายนอกก็คือพืชนั่นเองนะคะ เนี่ยอย่างเช่นพวกนี้นะคะอย่างเช่น ที่มีอยู่ในพืชกัญชาอย่างเช่น cannabinoid พวกกลุ่ม non-cannabinoid ก็คือพวกเทอร์ปีนทั้งหลาย cannabinoid เปรียบเหมือนอาหารหลักอาหารหลักที่เรากินเข้าไปทุกวันอย่างข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวเทอร์พีนก็คือเหมือนกับว่าเป็น วิตามินแร่ธาตุนะคะอย่างเช่นพวกแมกนีเซียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเปรียบเทียบอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะคะอย่างเช่นพวก myrcene ที่มันมีอยู่ในกัญชาตัวนี้ก็จำเป็นมาก humulene ที่จำเป็นต้องมีในพืชกัญชาหรือว่าขบวนการสกัดออกมาว่าจะควรจะมีนี้นะถึงจะทำให้น้ำมันที่เราสกัดออกมามีคุณภาพประสิทธิภาพในการนำไปใช้รักษาโรคต่างๆนะคะเดี๋ยวรสคนจะมีสรุปให้ดูนะคะว่าแต่ละอย่างนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะซึ่งในพืชแม้กระทั่งในพืชเองไม่ใช่เฉพาะกัญชาก็มีส่วนในการเพิ่มประสิทธิภาพที่ทำให้กัญชาออกฤทธิ์ได้ดีไปเสริมฤทธิ์กันนั่นเองนะคะซึ่งสารกลุ่มนี้ทำให้พืชมีสีสันกลิ่นนะคะอย่างเช่นแครอทเราจะเห็นเป็นสีส้มจะมีกลิ่นอ่อนๆใช่ไหมคะซึ่งมันเป็นสาร ของเฉพาะนะคะพวกแคโรทีนอยด์นั่นเองนะคะส่วนสารกลุ่มฟลาโวนอยด์จากพืชเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดแล้วก็มีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันต้านอักเสบและต้านมะเร็งได้เพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะหรือโรคอื่นๆเนี่ยเมื่อทานสารพวกนี้เพิ่มเข้าไปนะคะที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ที่ไม่ใช่ไปบำรุงตัวเซลล์มะเร็งเนี่ยถ้าทานพวกนี้มันไปต้านใช่ไหมคะต้านมะเร็งก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ป่วยมะเร็งก็ระมัดระวังในเรื่องของการทานอาหารด้วยถ้าเราทานอาหารที่ไปเพิ่มประสิทธิภาพของพืชก็จะดีนะคะ